สวัสดีนะจ๊ะ อืม ก็คือเท่าที่เรามาติดตาม มาติดตามคดี เอ่อ ร้อยล้านเนาะ อืม แม่ก็พูดไปเรื่อยๆแหละ จะมีคนดูก็ดู ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยแม่หญิงก็ได้พูดนำเสนอไปเรื่อยๆนะคะ เท่าที่เข้าไปดูนะคะ ในครอบครัวของคุณป้าร้อยล้านนี่เนาะ โอ้ ครอบครัวแกน่ารักว่ะ คือขนาดแบบผัวแกน่ะ เป็นคนดีดี คนดีอยู่กับคนดีเนาะ ขนาดได้ได้ข่าวว่าได้รับมรดกร้อยล้านแล้ว แกยังไปเก็บขวดขายอยู่เลย โอ้ เจ๋งว่ะ เออ เนี่ย คนไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมเขาจึงจะได้รับมรดกร้อยล้าน เพราะว่าเขาเป็นคนดี อืม เขาเป็นคนดี สวรรค์เลือกแล้ว อืม สวรรค์เลือกเขาแล้ว ส่วนรายละเอียดต่างๆ คือสรุปเลยยังไงก็ได้แน่นอน อ่า ได้ได้ยังไงเขาก็ได้มรดก ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ถ้ารวมเพชรรวมอะไรน่ะ ยังไงก็ถึงร้อยล้านน่ะล่ะ รวมเพชรรวมรถยนต์ อืม โอ้ย แป้งก็หมด แป้งก็หมดแล้วทุกคนเอ้ย อืม เพราะว่า คือรายละเอียดมันเป็นอย่างนี้ ตอน ตอนที่ว่า วันที่แหม่มเขาจะฆ่าตัวตายน่ะนะ แม่เชื่อว่าทุกคนคงไปดูข้อ เอ่อ ไปดูข่าวมาบ้างแล้วแหละ แต่แม่หญิงอะเพิ่งไปได้ฟังข้อมูลนี้มาว่า วันที่ ที่แหม่มเขาจะยิงตัวตายน่ะ เหมือนเขาจะยิงตัวตายตอนสี่ห้าทุ่มอะไรนี่ล่ะ อืม แล้วก็ตอนช่วงสี่ทุ่มกว่าอะไรน่ะ เขาโอนเงินให้ อืม โอนเงินให้แม่บ้าน ห้าแสน อืม ก็คือแกเตรียมตัวตายนั่นน่ะ มันก็เลยแบบว่า ส่วนพินัยกรรมที่จะเอาให้อ่ะ มัน มันไม่โมฆะแน่นอนแล้ว อืม เพราะว่าเหมือน เหมือนสามีของป้านี่เนาะ แกก็บอกว่า ถ้าแกเลือกได้ แกก็ไม่ได้อยากได้สมบัติของแหม่มนะ แกว่า อืม แกอยากให้แหม่มกลับมามีชีวิตเหมือนเดิม ยิ่งเมียแกยิ่งแบบกังวล เพราะว่าวันที่แหม่มโอนเงินให้คืนนั้นน่ะ แกคิดว่าแหม่มจะไล่แกออก อืม แกทำผิดอะไรนะ <laughs> เอาเงินให้ห้าแสนแล้ว คือต้องโดนไล่ออกแน่ๆนะ แก แก แกคิดไปนะนะ อืม เนี่ย คนดีเขาจะแบบว่า ดีดีแกก็เวลาแหม่มไม่สบายตอนตีหนึ่งตีสองแหม่มคือเขาเป็นนั่นน่ะเขาก็จะเจ็บอืมเขาเจ็บตอนดึกๆอ่ะ โอ้ยก็สิว่าเสียงบ่ได้ยินอีกสาระเนาะแม่เสียงดังหน่อยได้เลยได้เลย เฮ้ยแม่ก็เหมือนกันแหละเวลาพูดอย่างนี้คือแบบว่าเบามาก อืม นั่นแหละคือแหม่มน่ะโอนเงินให้แกห้าแสน คืนนั้นคืนที่แหม่มจะตายนั่นนะ อืม อุ้ยไม่สั่นแล้ว อืมพอคิดได้แล้วก็สั่นนะ พอลืมตัวก็ไม่สั่น เหมือนเขาเหมือนเขาแบบ อิสลามกินเนื้อหมูน่ะ เพื่อนหลอกให้กินน่ะ กินได้อร่อยอร่อย พอเพื่อนบอกว่าที่มึงกินคือเนื้อหมูกันนะอ้วกเหมือนกันหลักการเดียวกัน อันนี้ก็เหมือนกันพอเฉยๆพอเฉยๆไม่สั่นพอนึกได้เอาสั่นขึ้นมาแล้ว อืม อืมนั่นแหละสำหรับคนที่ตามข่าวนี้อยู่เนาะ ตามข่าวคุณแคทเธอรีนเนี่ยก็คือยังไงเขาก็ได้มรดกแน่นอน คุณป้าคนนั้นแต่แม่รู้สึกชื่นชมแกตรงที่ว่า ผัวแกยังไปเก็บขวดขายอยู่นะ เออถ้าแบบคนทั่วไปได้ข่าวเมียจะได้สมบัติร้อยล้านน่ะ เขานั่งเฉยๆแล้วเขาไม่ทำงานแล้วค่ะ รอใช้เงินเพราะว่าเงินตั้งร้อยล้าน มูลค่าทั้งหลายนะเนาะ อืม คือแกแบบ แกก็ยังไปหาเก็บขวดขายเหมือนเดิม แล้วผัวแกก็ร้องไห้ร้องไห้ โอ้คนดีเจอคนดีจริงๆเลย แหม่มแกก็มีบุญนะเจอป้า ป้าติ๋มใช่ไหมลูกแกชื่อป้าติ๋มป่ะ อืมคนดีเจอคนดี คนดีเจอคนดี คนดีเจอคนดี มันก็เลย ลงตัว อืม มันก็เลยลงตัว เพราะว่า มันไม่ใช่เจอกันง่ายๆนะ คนดีเนี่ย หายากลูกเอ้ย อืม คนที่จริงใจกับเรา คนที่รักเรา ด้วยหัวใจที่ บริสุทธิ์ <laughs> อันนี้ลูกกวางซื้อมาให้แม่ โอ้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  ลูกซื้อให้ ลูกซื้อให้ วันๆไม่ทำอะไรหรอกยายคนนี้ เข้าไปในใน Shopee แล้วก็เอางานเข้ากูแล้วทีนี้ โอ้ย สงสัยจะไม่ใช้แล้วกิฟตัวนี้อันงานเข้า มันกินผมแม่ว่ะ โอ้ ติดแล้วก็กินผม ไม่ผ่าน <laughs> เออ คนดีเจอคนดี เหมือนเขาบอกว่า ทำความดีไปเถอะ คนไม่เห็นก็ผีเห็น อืม เหมือนที่ลูกๆมาช่วยแม่หญิงนี่แหละ อืม ช่วยกดไลค์จับตะไคร้ให้แม่หญิง เออ แล้วก็มาปกป้องเจ้านางน้อย ในมุมของเราเราก็คิดว่าปกป้อง แต่ในมุมของคนบางคนเขาก็ว่าเราเสือก อ่า มันก็แล้วแต่ใครจะมอง เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เสือกตามที่เขาว่านั่นแหละก็มันเรามันคนเสือกเนาะ อืม แต่เราก็ต้องเสือกให้ถูก ทำบุญให้ถูกที่ ทำดีให้ถูกคนนะ อืม เพราะถ้าเราทำดีผิดคนมัน มันไม่ได้อะไรหรอกค่ะ เขาไม่ได้ให้ราคาเราขนาดนั้น อืม คนเรา ไม่มีอะไรแน่นอนเพราะ สิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอน สิ่งที่ไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอน แม่ก็รู้ว่า บางคนรอดูดวงใช่ไหมลูก แต่น่าจะประมาณสักสี่โมงนั่นแหละ เดี๋ยวแม่ขอขึ้นไลฟ์ช่องใหญ่ก่อน แล้วก็ แล้วก็เราก็ไป เปิดดูดวงช่องเล็ก ตามนี้นะคะทุกคน อืม เพราะวันนี้แม่จะขึ้นประเด็นที่ มีคนว่าเจ้านางน้อยมุดแชทไป ไปขอมาลัยขอทิปแล้วก็ประเด็นว่า คนในวงเขาไม่พอใจที่มีการ เอ่อ เปิดเอาทำอะไรให้น้องอะไรประมาณนั้นล่ะ อืม แม่มองว่ามันไม่มีใครมาสนใจหรอกค่ะ มันเป็นความรู้สึก มันเป็น มันเป็นสิทธิ์ มันเป็นสิทธิ์ของ เอฟ ซี ที่เขาจะให้ ส่วนคนที่ทำเขาก็มีหน้า เขาอยากทำอ่ะ อย่าใช้คำว่าหน้าที่เลย เหมือนลูกกรรชัยเขาก็ เขาก็ เอฟ ซี เรียกร้องให้เขาทำนะ ลูกกรรชัยเขาก็ไม่ได้ทำเองนะ ตามจริงอ่ะ อืม เพราะว่า เอฟ ซี ไว้ใจลูกกรรชัยมาก เขาเลยให้ ให้ลูกกรรชัยเป็นตัวแทนในการที่รวบรวมอะไร อืม มันไม่ใช่ขอทานเขาก็เรียกว่ารวบรวมอะไร อืม รวบรวมอะไร วันปิดวงให้กับน้อง หรือวันเกิดน้องนั่นแหละ อืม วันเกิด ลาบูแบ้ ลาบูแบ้ อืม ลาบูแบ้ อืม เอฟ ซี ก็ช่างไปตั้งชื่อให้น้อง น่ารักเชียว ลาบูแบ้ เออ ลาบูแบ้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกลูก ก็คือ มาคุยเรื่องคุณป้า ที่ได้ร้อยล้าน เนาะ คนดีเจอคนดี อืม ทำความดีไปเถอะ อย่างน้อยเราก็ได้ความสบายใจ อืม ถ้าเรามาทำความดีแล้วเราว่า เออ อยากให้ใครมาชื่นชมเราแบบนี้ เราก็จะไม่ได้ เราก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าเรามัวแต่หวังว่า เออ หวังว่าให้เขามาชื่นชม ให้เขามาขอบคุณเรา ไม่ต้อง อยากทำอะไรก็ทำ อยากจะปกป้องเจ้านางน้อยก็ปกป้องไป อืม แต่จงจำไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าทำแล้วทุกข์อย่าไปทำ อืม แล้วก็อย่าไปคาดหวังอะไร อย่าไปคาดหวังอะไร อย่ามีข้อแม้ในการทำความดี อืม ถ้าเราไปช่วยใครสักคนแล้วเราอย่าไปมีข้อแม้ว่าต้องอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น ไม่เอา ช่วยก็ช่วยไป ข้อแม้ต้องไม่มีค่ะ คือหมายความว่าไม่ต้องไปเรียกร้องอะไร อืม ฉันช่วยเธอแล้ว เธอต้องอย่างนี้ เธอต้องอย่างนั้น อย่าไปยุ่งกับเขา ช่วยแล้วก็ช่วย ไม่ต้องให้เขามาฟังเรา อืม เหมือนที่แม่บอกนั่นแหละ เอฟ ซี พวกเราบางทีก็ เวลาเขาพูดเขาด่ามาก็ถูก อืม วุ่นวายกับเขา วงของเขาจะเจ๊งจะไม่เจ๊ง จะเจ๊ง ยังไงก็มันวงของเขา คือ เอ่อ สวีเดนมันพูด มันก็พูดถูก อืม สวีเดนนี่มัน มัน มันอาบน้ำร้อนมาก่อน มัน มันย่อมรู้ เชื่อว่าสวีเดนมันก็ต้องเคยปกป้องใครสักคน แล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไร มันจึงเอาบทเรียนราคาแพงของมันมาใช้ในชีวิตประจำวัน สังเกต เอ่อ สวีเดนมันจะไม่ปกป้องใคร แสดงว่ามันต้องเคยเจออะไรมาแล้ว สวีเดนเนี่ย อืม ดูมันก็มีประโยชน์อยู่อย่างนิดหนึ่งนิดหนึ่ง <laughs> อันนี้แล้วแต่นะเว้ย อืม เพราะว่าแม่ก็ แม่เป็นฟังมันพูดมาก็เออ มันก็พูดมีเหตุผล เหมือนที่ว่า อืม ก็เสือกไปปกป้องเขาเอง เขาขอเหรอ เขาขอให้พวกมึงไปปกป้องเขาเหรอ เออ มันก็จริงของมันเว้ย นั่นแหละ เอาตามนั่นแหละเด้อ โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย